คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ซึ่งคลิปนี้เป็นการคำนวณ หาตัวเลขความน่าจะเป็นเพื่อใช้เป็นแนวทางเลือกซื้อ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุน ไปในทางที่ผิดกฎหมายนะครับ เชิญรับชมกันเลยครับ ครับนี่ก็เป็นสูตรปักหลัก10หน่วยบนนะครับ สูตรก็คือ เอาหลักหน่วยของรางวัลที่1บนนะครับ บวกด้วย4คงที่ ได้เท่าไหร่ บวก1แล้วก็ลบ1แต้มครับ ก็เดินมาแล้ว9งวดนะครับ ไปดูงวดแรกกันเลยครับ ก็เอาหลักหน่วยบนบวก4คงที่ นะครับก็ได้เท่ากับ11ลบ1แต้มเหลือ0เพิ่มเป็น2แต้มครับ ก็ได้0เข้าหลัก10นะครับ เข้าที่หลัก10นะครับ ต่อไปครับ6บวก4คงที่ เท่ากับ0เพิ่ม1แต้มได้1ลบได้9ก็เข้าที่1หลัก10เหมือนกันนะครับ งวดต่อไปครับ9บวก4คงที่9บวก4เท่ากับ13นะครับ เพิ่มเป็น4ลดเป็น2ก็ได้3ครับเข้าที่หลักหน่วย นะครับ งวดต่อไปครับ3บวก4คงที่ เท่ากับ7นะครับ7เพิ่มเป็น8ลดเป็น6ก็เข้าที่7นะครับ หลัก10ครับ งวดต่อไปครับ2บวก4คงที่เท่ากับ6เพิ่มเป็น7ลดเป็น5ครับ ก็เข้าที่7หลัก10ครับ ก็งวดต่อไปครับ2บวก4คงที่2บวก4เท่ากับ6นะครับ เพิ่มเป็น7ลดเป็น5นะครับ ก็เข้าไป5เข้าที่หลักหน่วยนะครับ งวดต่อไปครับ5บวก4คงที่5บวก4เท่ากับ9ครับเพิ่มเป็น0ลดเป็น8เลขออก530เข้า0นะครับ0หลักหน่วย ถูกครับ 0หลักหน่วย มาต่อไปครับ0บวก4คงที่0บวก4เท่ากับ4 0บวก4เท่ากับ4เพิ่มเป็น5ลดเป็น3ได้3 4 5ก็เข้าที่5นะครับ5หลัก10แล้วก็เข้าหลัก ก็เข้า3เข้า10หน่วยนะครับ งวดต่อไปครับ งวดวันที่จะออก16สิงหาคม2566งวดหน้านี่นะครับก็คือ3 3บวก4คงที่ ได้เท่ากับ7นะครับ เพิ่มเป็น8ลดเป็น6ได้6 7 8นะครับ ก็ไม่รู้จะมาไหมนะครับงวด16สิงหาคม ที่จะถึงนี้นะครับ6 7 8จะมาไหมไปลุ้นกันต่อนะครับ งวด16 ค2566ได้3ตัวนี้นะครับ ไปลุ้นกันดูครับพี่น้อง ไม่เคยไปหลักร้อยเลยนะครับมาแต่10หน่วย นะครับ แล้วเราก็มา สรุปเลขกันนะครับพี่น้องสำหรับงวดวันที่16สิงหาคมที่ถึงนี้แล้วครับ เด่นบนนะครับ ได้5กับ8นะครับ5 8วิ่งบนนะครับ2ตัวบน เด่นนะครับ1 7 1 8 4 7 4 8 5 7 5 8 2 7 2 8 3 7 3 8 จะแคปหน้าจอไว้นะครับพี่น้อง ก็ไปลุ้นกันนะครับว่าจะ มาไหมนะครับ งวด16 สิงหาคม 2566 นะครับ 16 สค ก็ไปลุ้นกันนะครับพี่น้องว่าจะมาไหมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ